เอาละครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในหน้าโหมด 1v1 กันเลยฮะ เรามาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้เป็นผู้ดวลกับผมในค่ำคืนนี้และของวันนี้นะครับผม มาดูกันครับ ตึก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 โอ้นี่ครับสำหรับผู้โชคดีท่านแรกนะครับ เขาจะร่วม สู้ ในโหมด 1v1 กับผมหรือไม่นะ โอเค เรามาเลือกตัวละครกันเลยนะครับ อ๋ออะไรเดียวคราวก่อนผมเอานาตยานี่ผมตายเรียบเลย ผมหมายถึงผมนะ <laughs> ผมเอา อะไรซอฟๆแล้วกันตัวหยอดไป เอาตัวหยอดไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวหยอดนี่น่าจะมีโอกาสชนะสูงกว่านะฮะ คราวก่อนผมเอาไอ้ นาตยาไว้นี่ ไม่รอดสักงานเลยนะ <laughs> เอาละครับผมเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลือกไอเทมเลือกไอเนี่ยเขาเรียกอะไรนะที่อยู่ฝั่งเนี้ยผมก็เรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกัน ไปแล้วครับ เป้าหมายของเราในวันนี้คือเราจะตีป้อมศัตรูนะครับ ผมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ จัดไปเลยหนึ่งดอกหนึ่ง หยอดไปแล้วครับหนึ่งดอกนะฮะ ถอยก่อนครับ เพราะว่าเราไม่ได้แก่งเท่าเขาเนาะไอตัวนี้น่าจะโหดน่าดู หยอดเข้าไปครับหยอดเข้าไปหยอดอีกหนึ่งดอกครับผมซัดเข้าไปรัวๆเลยครับได้จุดๆนี้ฮะ ซัดเข้าไปเลยครับโอ้ถอยกัน ซัดเข้าไปเลยครับซัดเข้าไปจัดเลยครับณจุดๆนี้ โหแรเทมเขาดูโหดมากเลยนะดูท่าทางน่ากลัวแต่ไม่รู้ว่าน่าจะโหดดั่งที่ไอเทมเขาเป็นหรือเปล่า ตัวละครเขาอาจ อ่อนหัดอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม เอาแล้วครับ โอเค คือเขาไม่หนีเขาป้อมว่ะไม่หนีเขาป้อมก็จัดดิครับรออะไรล่ะครับรออะไรล่ะครับรออะไรล่ะครับจัดดิครับตายครับป้อมครับตายครับป้อมครับอุ้ย ไม่ทันนะครับผม เคลียร์คลิปก่อนนะครับตอนนี้ มาอีกชุด เดี๋ยวเอาเลือดแป๊บหนึ่งเคลียร์คลิปต่อนะฮะ ตอนนี้ อุ้ยมาแล้วมาแล้วก็มาดิครับก็มาดิครับใครกลัวล่ะครับไอ้หนุ่ม โอ้โหถอยก่อนครับถอยก่อน <laughs> โอ้มันดูโหดมากก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับแตกหนึ่งครับผมหมูอยู่หน้าป้อมของตัวเองนะฮะ แตกหน้าป้อมของตัวเองนี่เป็นกูอายเลยนะตีป้อมครับผม คนจริงเขาต้องตีป้อมนะฮะเพราะเราจะชนะ <laughs> ถ้าไม่ตีป้อมนี่คือหนทางพ่ายแพ้มีสูงมากนะครับผม ตีป้อมไว้ก่อน ถอยถอยก่อนครับตอนนี้มันมาแล้ว เคลียร์คลิปต่อก่อนนะครับอุ้ยเคลียร์คนด้วยเลยแล้วก็จัดไปหนึ่งครับผมโอ้ยชิดชิดชิดเกือบตาย ก็มาดิครับใครกลัวล่ะครับจัดไปครับผม จัดไปครับผมจัดไปครับผมเอาดิครับเอาดิครับเอาเลยมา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 ชาร์จแบตแป๊บหนึ่ง เขาจะตายเลยเขาจะตายเขาต้องตาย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 ไหมครับตายครับผมโอ้โห ตีเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปอุ้ยตีป้อมตีป้อมเดี๋ยว โอ้ยรัวไปหมดแล้ว <laughs> ตีป้อมนะครับตอนนี้ ตีป้อมอย่างเดียวเลยนะครับ คิวเราไม่ต้องสนนะฮะ โอเค จะรอดหรือไม่อุ้ยมันมาแล้วถอยก่อน จัดต่อเลยครับมาเลยครับผมก็มาดิครับก็มาดิครับอุ้ยอุ้ยตีแรงมากแต่ไม่เท่าผมหรอกครับผม เพราะผมแรงกว่าอยู่แล้วนะเครื่องมันแรงนะ ความห้าวของตัวผมมันไม่เคยแพ้ใครนะฮะ <laughs> จัดไปครับ จัดไปครับจัดครับตายตายคาป้อมอีกแล้วนะครับผมประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะครับ เอาเลยครับตีป้อมเลยครับตีเปี้ยงครับหนึ่งป้อมไปแล้วครับผมป้อมที่สองเอายังไงจะแตกตอนนี้หรือไม่หรือจะแตกตอนหลังนะฮะหมายถึงป้อมนะ <laughs> หมายถึงป้อมตีวิ่งมาก่อนว่ะมาก่อนว่ะเฮ้ยมันตายนี้มันเอาอ่ะตายนี้มันเอามันจะสู้ได้ไหม มันจะสู้ผมได้หรือไม่อุ้ยตายนี้มันเอาอ่ะเฮ้ยถอยก่อนถอยถอยถอย เราถอยก่อนนะครับเรายังไม่พร้อมเกทาครับแต่ตอนนี้เราพร้อมแล้วครับจัดเลยครับผม เอาเลยครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับไอ้หนุ่มพี่ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วมาครับผมมาครับผมวิโดนคลิปนะเมื่อกี้โดนคลิปไปนี่ถ้าไม่โดนคลิปนี่โดนมันจังตายครับผมมันตายแล้วนะ ตีป้อมเลยครับตอนนี้ จัดป้อมนะจัดป้อมเฉพาะป้อมอย่างเดียวนะครับ มาแล้วถอยก่อนครับผม จัดกลางไปหนึ่งดอกครับพี่น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอามาเอาให้สุดเลยมาเอาให้สุดเลยมาจัดไปจัดไปนั่นแหละนั่นแหละสวยสวยไปแล้วครับผมสวยงามไส้นะครับตอนนี้ไปครับผม ตอนนี้จัดป้อมเลยครับ จัดป้อมอย่างเดียวเลยครับ เอาเลยครับจัดเลยครับจัดเลยครับจัดเลยครับป้อมแตกแล้วครับผม ระดับคนเซียนเล่นทั้งทีถ้าแพ้ก็อาย อย่างอื่นแล้วล่ะครับผม <laughs> เอาละครับ เป็นไงบ้างครับผมสำหรับเล่นโหมด V1 1v1 ใน ROV ครั้งนี้ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไร หรืออยากให้ทำ challenge อะไรในเกม ROV ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในวันต่อไปนะครับ อย่าลืมรับชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ